สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่น้อยมีเมนูมาเสนอแม่น้อยได้หมากอะไรเขาเรียกหมากหม่อนเหรอ ต้นหม่อนลูกหม่อน มัลเบอรี่ ตาอ้วนเอามาให้อยู่หน้าหน้าร้านแม่น้อยเลยเอามาแม่น้อยก็เลยจะมาตัดขวนแล้วแม่น้อยก็สิลองเฮ็ดอันนั้นนะคือเขาเบิ่งดูเฮ็ดแยม แยมมัลเบอรี่มันจะเป็นออกมายังบ่ลองดูเด้อ รอดูจ้า ตัดขวนเสร็จแล้วแม่น้อยก็มาล้างทำความสะอาดน้ำสองน้ำ ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็แม่น้อยก็สิใส่กระซ้อนไว้ หมากอันนี้มันดำเนาะเล็บนี่เขาเล็บดำเบิด ธรรมดาเล็บกับดำอยู่แล้วล่ะวะ ล้างเสร็จแล้วแม่น้อยก็สิเทใส่เครื่องปั่นปั่นหยาบๆบ่ต้องปั่นดีปานใดดอก ปั่นแบบหยาบนี่ให้มันมีชิ้นมีตอนนำนะ ตอนปั่นนี่แม่น้อยทั้งเขย่าทั้งอิหยังนี่เขย่าเครื่องแม่น้อยมันพันปีนะ ทั้งคนทั้งเครื่องทั้งกล่องเขย่าสั่นไปเบิดเลย โอ้ละเอียดแล้วทุกคน มันจะได้อย่างนี้เนาะ เบิ่งอย่างหนึ่งก็คือเลือดอยู่นะคนคือเลือดเป็ดเลือดไก่ ข้างหม้อก็เทลงหม้อเลย บ่ได้หลายปานใดทุกคนก็พอเอาเจาะ น้ำตาลทรายลงไป เทน้ำตาลทรายลงไปโคเล่โคเล่จักหน่อยพอให้มันเข้ากันแล้วเราค่อยจุดไฟ กวนจนมันได้ที่นะถ้ากวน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 ไปอย่างเงี้ยแหละจนมันเหนียวหนืดพู้นล่ะทุกคน คอยเบิ่งเด้อมันสิเป็นแยมให้แม่น้อยบ่
แยมเบอร์รี่
แยมเบอร์รี่ เดือดแล้วก็สีน่ากินเด้ทุกคนมึงแหน่โอ้โห เป็นตาแซ่บอยู่นะ สีงามๆทุกคน อยู่ข้างนอกมันไม่เป็นดำๆนะอยู่ข้างนอกมันเป็นแบบสีออกม่วงๆแยมมันเบอร์รี่มันมันเหรออะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ โอ้ลูกมอนเนี่ยแหละเออคุณยันบอกยาก ลูกมอนเขาเรียกว่าอะไร มันเบอร์รี่เหรอ <laughs> เอื่นยากเลย เอื่นยากแท้ นี่เห็นปะ ชัดปะ ใช่ไหมทุกคน กวนจนมันงวดเลยนะทุกคน กวนเหมือนกวนมะม่วงกันแหละ แต่ไม่น้อยอันนี้เอาเอาเอาลูกมอนมาเขาเรียกมันเบอรี่ไหม อะไรเอามาทำแยมแยมทานขนมปัง มันจะเสียบุ ลองดู ลืมถ่ายตอนเคี่ยวเสร็จทุกคน แยมไม่น้อยเสร็จแล้วนะเนี่ย เคี่ยวจนหนืดเลยเนี่ยเห็นบอกหม้อ แต่มันออกเปรี้ยวๆไม่น้อยใส่น้ำตาลไม่เยอะ แต่มันก็อร่อยดีอยู่นะ ลองสิตุ้ยให้เบิ่งนะ ตุ้ยนะ ตุ้ยแล้วก็ ติดปากติดมือเปื้อนเบิด
อืม
แซ่บ อร่อยดีอยู่นะทุกคน <laughs> ติดมือติดมือ มันติดหม้อคนหม้อ แม่น้อยเล็มก้นหม้อก่อนเสียดายมัน
อันนี้แม่น้อยต้มหน่อไม้ไหม อยู่หน้าบ้านเลย นี่ อืมแซ่บแซ่บดีทุกคน แซ่บดีมาเด้อจ้ากินน้ำไม่ยังไงแยมอุ่นหอนๆอยู่เลยใส่กล่องนี้กล่องนี้จะละลายนะกล่องที่เขาใส่อะไรมาให้มันเราก็เลยเก็บ ใส่นี่ไป ปิดฝา จบ เอ๊ะทุกคนมาดูแยมแม่น้อย แยมแม่น้อยเหนียวหนึบ <laughs> แยมแม่น้อย ตลกไว้เวลามันเย็นมาแข็งปากเลยทุกคนมันจะเป็นลูกอมแทนนะนี่ เป็นลูกอม แล้วก็มาปั้นปั้นมือไม่น้อยล้างมาแล้วนะ ปั้นมาแล้วแล้วก็กิน เหมือนลูกอมเลย เป็นแยมไม่ได้แล้วทาไม่ได้ มันหนืดเกินไหม นี่แล้วก็ลดๆแล้ว แต่อร่อยนะเปรี้ยวหวาน แซ่บ <laughs> แยมไม่น้อยกลายเป็น อะไรวะเหมือนเหมือนนี่น่ะเหมือนพุทราที่เขากวนน่ะแล้วเขาที่เขาเขาปั้นปั้นแล้วขายน่ะ รสชาติเป็นอย่างนั้นเลยนะอร่อยเหมือนกัน อร่อยอยู่ ตักกัน ไม่มีใครกินก็ไม่น้อยแล้ว แต่อ้วนก็บอกว่าบ่เอาฉัน <laughs> ลูกก็บ่เอา ไม่น้อยก็กวนกินเองก็ได้ ใครบอกว่าไม่อร่อยก็ช่าง แต่แม่น้อยบอกว่าอร่อย แซ่บ รสชาติอร่อยเนาะ ลูกอม มัลเบอรี่ <laughs> แซ่บ แต่มันถ้าใครกินนะ ถ้าเป็นเบาหวานน้ำตาลขึ้นแน่เลยเนี่ยแม่ไม่น้อยกินไม่ได้ เป็นเบาหวาน อร่อยเนาะ ทำเป็นปั้นเป็นปั้นจริง มือก็ล้างมาแล้วแหละอาจจะมือดำนิดนึง มันทาไม่ได้ทาขนมปังไม่ได้หรอกดูดิ เหนียวหนืด <laughs> มันเย็นมาแล้วมันเป็นแบบนี้แหม แต่อายนะ แย่ไม่น้อย ต้องมาปั้นกินแหม แต่ก็แซ่บนะโดยรวมแล้วอร่อยจ้า สมัคร
ฝากเป็นกำลังใจให้แม่น้อยเด้อจ้า ขอบคุณจ้า